คลิปนี้ก็อยู่งานกำแพงแสนเกษตรกำแพงแสนนะครับมาดูส่วนของมหกรรมแทรกเตอร์และ เครื่องจักรกลการเกษตร งานนี้เหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับเกษตรกร นะครับที่ต้องการหาเครื่องมือ ในการ แปรรูปข้าวอันนี้ก็คือ เครื่องสีข้าวต่างๆกำลังฮิตนะฮะ
อ่ะเปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนเลย อ้าวบอกได้เลยจะเอาตัวไหน
อันนี้มันยาง กี่นิ้วเนี่ย
หก
นี่ก็เป็น
หกคูณเก้านิ้ว
เครื่องสีข้าว นี่ก็เครื่องทำ สุญญากาศข้าวนะ
ตัวนี้อยู่ประมาณฮะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ราคาเรื่องเล็กๆ คุยกัน
เครื่องสีข้าวก็มีหลายขนาดนะครับ สีข้าวมีให้เลือกมากมายนะครับ มีบริษัทของเขานะครับ
เห็นตัวเล็กสีอ่ะ ตัวที่จะไปไปแอฟริกา
ที่เขาทำเครื่องสี นะครับ
เนี่ยผลงานเนี่ย
เครื่องสีมีเครื่องแบคคัมนะครับ ครับ นี่แหละครับงานเกษตรกำแพงแสนภาควิชา เกษตรกลวิธานนะครับก็ คลิปนี้ก็ให้ดูเรื่อง เครื่องสีข้าวเครื่องแวคคัมนะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นิ้วมีกระเพาะไหม
สองรอบ
ไม่มีกระเพาะ
ไม่มีกระเพาะผมไปทำมาเองอ่ะ
อ๋อติดกระเพาะละ
ยกไม่ไหว
ทำไมไม่เอาไอ้นั่นไปเลยไอ้บีไวพันเนี่ยสองหิน เอาสองหินไปเลยจบทีเดียว เออสองพันห้าร้อยกิโล ไม่มี มีกลางมี